จัดเข้ามาให้แล้วครับผมกับ Toyota Revo สีสวยคันนี้เลยนะครับ ใครชื่นชอบสีนี้ดูคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับที่สถานการขายบริษัท Thor Auto นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับ คันนี้เป็น Prerunner ยกสูงเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ได้สีพิเศษสีสวยแบบนี้เลย มาพร้อมนะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะ ขับขี่สนุกเร้าใจแน่นอนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูรอบคันเลยข้างนอกข้างในนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ อาจจะยังไม่ได้เก็บงาน มีคราบฝุ่นเล็กน้อยอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ เก็บงานเสร็จรับรองเลยว่าคันนี้สวยกริบแน่นอนนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตามครีเอเตอร์เอาไว้ด้วยนะ รถที่สวยช่องนี้เลย มีให้ทุกวันเลยนะครับ คันนี้เลยดีกว่านะนี่เลยโฉมหน้านะครับ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อนะครับ revo โฉมนี้ต้องบอกเลยว่าขายดิบขายดีมากๆนะครับ มากี่คันก็ไปหมดเลยนะ ใครที่มาไม่ทันนะครับ ดูคลิปนี้จบนะครับอย่ามัวลังเลมาทดลองขับได้เลยนะครับผม กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ตัดกับสีดำ piano black แบบนี้นะครับตัวรถของเขาจะเป็นสีเทาดำนะครับ ดีไซน์สวยสีสวยสมรรถนะดีนะครับผม โคมไฟหน้านี่เห็นไหม โคมไฟใสมากนะครับ รถเข้าใหม่นะ แต่แทบไม่มีรอยหินเลยนะครับผมแล้วดูนะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเขาให้มาด้วยนะครับ ครบคันเลยนะแม็กนะครับจะได้เป็นแม็กเดิมๆจากของโรงงานเลยนะ ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนแม็กมาคุยกันได้นะ มาคุยกันได้นะครับ ดอกยางนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะ ซุ้มล้อนะครับ ตัวน็อตต่างๆนะเห็นไหม ดูครบถ้วนหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยสภาพดีนะครับ ไม่มีแตกนะ โอ้โห บอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานนะครับผม ตัวกระจกมองข้างนะครับ จะได้เป็นโคมแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้นะครับ บันไดข้างติดมาให้แล้วนะครับ คุณผู้หญิงหรือว่าเด็กเล็กก็ขึ้นหน้าสะดวกสบายเลยนะ มือจับเป็นโครเมียมนะครับนี่ข้างในดูดีกว่านะ เข้าใหม่ก็จริงนะ แต่ว่าจริงๆแล้วสภาพคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มียุบไม่มียับนะครับ ตัวด้ายเนี่ยเดิมเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะ และข้างในรถได้กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ด้านคอนโซลนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยแตกของพลาสติกหรือว่าตัวหนังที่หุ้มเลยนะ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆของ revo ก็คือว่านี่เห็นไหม ด้านข้าง ที่วางแก้วมีนะครับ แล้วก็ ช่อง cooler box นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องที่เอาไว้แช่พวก เอ็ม ร้อยนะครับ กาแฟกระป๋องนะ มีแอร์ออกแค่ตรงนี้นะ เดินทางไกลๆนะครับ เกิดง่วงขึ้นมาสามารถหยิบมาดื่มได้เลยนะครับผมโครงสร้างหน่อยดีกว่านะนี่ ตัวเหล็กนะครับจะเห็นเลยว่าไม่มีรอยสนงสนิมเลยนะครับ เหล็กไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ ตัวเม็ดสปอร์ตเนี่ยอยู่ครบถ้วนสวยงามเลยนะ รถโครงสร้างเกรด A อยู่แล้วนะครับผม ตัวรถให้นะครับโดยบริษัทชั้นนำระดับประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น One Two Car หรือว่า Good Inspection นะครับ ตัวน็อตเห็นไหมโอ้โห ไม่มีรอยไขประแจเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ไม่มีรอยประแจโดนเลยนะครับสวยงามมากๆนะคันนี้ลูกค้าเดิมนะครับเขาไปติดตั้งพวกลำโพงมานะเห็นไหม จะมีดอก sub bass มาให้แบบนี้เลยนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้นะ ด้วยความที่รถใช้งานมาดูแลค่อนข้างดีนะครับจะเห็นเลยว่าตัวที่ด้านข้างที่บุมาให้เนี่ยสภาพสมบูรณ์นะไม่มีรอยฉีกขาดรอยฝุ่นนี่แทบไม่มีเลยนะครับมือจับตัวนี้เป็นโครเมียมด้วยโอ้โหสวยมากนะครับ สี่ประตูนะครับ นี่ขึ้นลงนะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับตัวฝ้าเพดานเนี่ยเห็นไหม รถเดิมๆเข้ามานะแต่ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านมากๆนะครับไม่มีรอยขีดเขียนเลยนะครับ เบาะกลางตรงนี้พับได้นะครับ ใช้วางแขนได้นะครับกันแบบเมื่อยแขนเนาะแล้วก็สามารถที่จะวางขวดน้ำแก้วน้ำได้เลยนะครับสบายๆเลยนะ นั่งข้างหลังได้สามคนนะ seat belt เนี่ยมีให้ครบสามตำแหน่งเลยนะครับอ่ะโครงสร้างข้างหลังเลยดีกว่านะนี่ให้ดูฝั่งนี้หน่อยอ่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าเปิดแต่ข้างบนนะนี่ข้างๆก็ให้ดูเลยนะครับ เห็นไหม โอ้โหสวยกริบนะครับ ตัวน็อตเนี่ยไม่เคยไขเลยเห็นไหม ดูในร่องยังดูได้นะ ไม่โดนไขควงเลยนะครับอ่า รถพร้อมใช้งานพร้อมขับขี่มากๆเลยนะคันนี้นะครับ ดูนะมาดูกันในส่วนของตัวช่วงล่างหน่อยดีกว่าไหม แชสซีนะครับ เราจะดูแลให้หมดนะจะพ่นกันสนิมให้หมดทุกคันเลยแล้วก็คันนี้จะไม่มีตัดเว้าแชสซีมาโครงสร้างไม่ตัดต่อมาแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าครบคันมากๆนะข้างล่างเนี่ยมียางอะไหล่มาให้ด้วยนะแล้วก็ โคมไฟด้านท้ายนะครับเนี่ยเห็นไหมสวยใสนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเหลืองนะครับผมอ่าตัวมือจับตัวนี้เป็นโครเมียมนะ สวยมากเลยนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับแล้วก็ รถคันนี้นะ เขา liner เดิมๆนะครับจาก toyota เลยนะเป็น liner ศูนย์แท้จาก toyota นะครับผมนี่ ครบคันสวยงามมากๆใช้งานดีนะ พามาดูในฝั่งของคนขับกันหน่อยดีกว่านะครับ กระจกนะครับจะเป็นปรับและพับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับสะดวกสบายนะเวลาจะขับรถไม่ต้องเอื้อมมือเปิดกระจกออกไปข้างนอกนะสะดวกสบายมาให้แล้วนะครับแล้วดูนะรถคันนี้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเนาะ โอ้โหดูครับเสียงเนี่ยเร้าใจเลยนะครับผมแล้วดูพวงมาลัยซะก่อนนะ สภาพสวยงามมากๆนะครับตัวด้ายเนี่ยเห็นไหมเขาเดินมันเรียบร้อยนะเขาหุ้มหนังมานะครับแล้วก็หนังเนี่ยจับสบายๆนุ่มมือมากๆนะครับพวงมาลัยทรงสวยงามนะครับตัวโลโก้ toyota เนี่ยไม่มีหลุดลอกเลยนะครับผมนี่สวยมากนะหน้าปัดเรือนไมล์นะครับนี่ แสดงผลชัดเจนนะครับตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลนะคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน โลนะก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับก็หกปีเฉลี่ยปีหนึ่งไม่ถึง สองหมื่น โลถือว่าใช้งานมาน้อยนะวิทยุเดิมๆนะครับของโรงงานนะแต่เห็นแบบนี้นะครับเขาสามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะเห็นไหมนี่เชื่อมต่อมือถือได้นะครับสามารถที่จะรับสายโทรเข้าโทรออกได้หรือว่าเราจะเปิดเพลงผ่าน YouTube นะครับในมือถือเราได้เลยนะครับนี่ สัญลักษณ์ Airbag นะครับขึ้นติดปกติแบบนี้เลยนะและแอร์เนี่ยบอกเลยว่าออกทุกช่องเย็นทุกช่องนะครับนี่โอ้โห ลมแอร์ออกหมดเลยนะครับกระจกด้านนะสำหรับมองด้านหลังนะครับตัดแสงรบกวนได้ดีนะระบบไฟเป็นไงนี่ พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เป็นช่องเก็บพวกแว่นกันแดดหรือว่านามบัตรนะ ก็เก็บได้เลยสบายๆนะครับ มีกระจกนะครับสำหรับ มาให้นะครับสำหรับผู้โดยสารเนาะแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะมีตัวคาดมาให้อย่างนี้นะครับ สามารถที่จะเสียบพวก ใบขับขี่ได้นะครับเวลาตำรวจเรียกตรวจเนี่ยหยิบได้ง่ายๆเลยนะครับ พร้อมใช้มากๆเลยกับรถคันนี้นะครับ ข้างในตกแต่งสวยงามมากๆ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องหน่อยดีกว่าครับ ข้างนอกข้างในคันนี้ว่าสวยแล้วใช่ไหมห้องเครื่องคันนี้เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ รถเข้าใหม่นะ ถ้าไม่สวยจริงอ่ะไม่กล้าพามาดูนะครับผม เริ่มกันที่ตัวฝากระโปรงก่อนเลยดีกว่านะครับ จะเห็นเลยว่าตัวเม็ดอาร์คเนี่ยนะครับเม็ดสปอนเนี่ย ถ้าใครที่ดูรีวิวของผมบ่อยๆนะ จะเห็นเลยว่าถ้าเป็น Toyota Revo นะครับตำแหน่งเม็ดสปอตเนี่ยจะเหมือนกันหมดทุกคันเลยนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กข้างในนะครับ จะไม่มีร่องรอยของการขูดขีด รอยสนิม หรือว่ารอยบิดเบี้ยวเลยนะครับผม ถ้าในส่วนของที่เป็นวงกลมเนี่ยจะต้องวงกลมอย่างนี้เลย จะต้องไม่มีโค้งไม่มีแบบนูนขึ้นมานะครับ ถ้ารถมันไปโดนมาไปเคาะมายังไงไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ส่วนฉนวน จะเห็นเลยว่าฉนวนเนี่ยมีแค่พวกคราบพวกนี้เป็นเป็นแบบดอกหญ้าครับ แต่ว่าคราบฝุ่นคราบอะไรแทบไม่มีเลยนะ คือรถส่วนมากน่าจะขับดูแลดีนะครับ แล้วดูตัวซีลของรถนะ โอ้โห เนียนกริบนะครับ ซีลรถนี่เนียนกริบนะครับ สีเดียวกับฝากระโปรงเลยนะครับ ผมตัวน็อตเนี่ยไม่เคยขันเลย โอ้โห โครงสร้างข้างในนะครับ ตัวโครงสร้างเนี่ยของรถนะ สวยงามมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้าเห็นไหมข้างหน้า โอ้โห มีร่องรอยคราบฝุ่นของไอ้ไม้ค้ำเฉยๆนะ แล้วก็ตัว โครงสร้างเนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับ เพจอยู่ครบถ้วนเลยนะครับนี่ แล้วก็นะครับจะมีการต่อไฟเล็กน้อยนะ เพราะว่าลูกค้าอย่างที่บอกว่าเขาติดลำโพงเพิ่มนะครับเขามีการต่อไฟเพิ่มนิดหน่อยเนาะแต่ว่าระบบไฟใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็การเดินสายไฟนะครับ ภายในห้องเครื่องเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีฉีกขาดนะครับรอบๆเครื่องยนต์นะครับจะสังเกตเลยว่าไม่มีพวกคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับ รถทุกคันนะครับตรวจสภาพมาให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับ เครื่องยนต์รวมไปถึงเกียร์นะครับ ช่วงล่างระบบเบรกระบบไฟฟ้าช่างเราจัดมาให้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับ และคันนี้ราคาดีมากๆเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กลางๆนะครับผม คันนี้นะครับถ้าสนใจเบอร์ด้านล่างนี้นะครับผมสามารถโทรหาผมได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้รับไปเลยพรมไดมอนด์คัทหรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ